สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mini World CREATA นะฮะ เพิ่งเริ่มมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาลองดูก่อนว่ามัน ผู้ชายสิครับเรา ผู้ชายเลย จักริด กี่ที่โอ เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อไม่ได้หรอครับ อ๋อตรงนี้เลือกวันเดือนปีเกิด ผมเกิดธันวานะครับ ปี 1990อ่ะเลย โอเค โอ้โหดูชื่อครับ กายทิพย์ที่ใจดีว่ะเท่หน่อยตั้งชื่อไม่ได้ ฮอลออนไลน์ เหมือนเกมค่อนข้างกินสเปคพอสมควรเลยนะฮะเนี่ยหรือเปล่า ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรวะ เฮ้ยอันนี้เหมือนเดินไม่ได้เลยเดี๋ยว ทำอะไรวะ กระโดดกระโดด เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ โอ้ยช่วยด้วยครับทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อคุยได้ครับ สวัสดีครับ เข้าโหมดวิ่งนี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ย โดดแบบดิจิตอลครับกระโดดแบบดิจิตอลโอเคผ่านแล้ว ทำอะไรอะครับ สวัสดีฮะอ๋อเพิ่มเลือดอยู่เหรอ คนละเส้นนี่ไงปูดเอ้า <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้เขาทำให้เหรอขอบคุณครับ ไป อ๋อ อันเนี้ย อ่ะไป อย่างเงี้ยครับไปเอาไปเลยครับ อ๋อหรือต้องมี3คนเหรอ พอเขาเหยียบอันนี้เพื่อนก็จะเดินข้ามมาได้ นี่แล้วผมเหยียบอันนี้ง่ายเขาให้เขาเดินข้ามกันไปครับ ไปเลยนี่ไงเขาก็เดินไปแล้วนี่ ใช่ไหมเขาต้องเล่นเป็นทีมอย่างนี้ใช่ไหม อ้าว แล้วคนที่ไปถึงฝั่งนู้นก็ต้องเหยียบเพื่อช่วยเราหรือเปล่าครับ เอาผมยังไม่ได้ปล่อยเลยนะ ไป ขึ้นครับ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 ขึ้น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 โอ้ย เล่นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวนะ ถ้าเหยียบอย่างนี้ อ๋อนี่ไงตรงนี้ก็จะขึ้นมา โอ้ยเขาเหยียบให้เราเขาเหยียบให้เรา ขอบคุณครับเอ้า ไม่ปล่อยเร็วจังอะครับ เขาไม่ ถ้าผมเดามันต้องเล่นเป็นทีมนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ปล่อยผมไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ โอ้ยลูก เดี๋ยวเราลองไปดูเกมอื่นมาแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนี่ผมออกมาแล้ว อุ้ยเขามีหลายด่านเลยนะฮะสร้างสรรค์ต่อสู้ เฮ้ยต่อสู้ดีกว่าครับ ไป โอ้ด่านโคตรสวย PVP มาครับมาครับ มีเวลา1 ชั่วโมงเลยเหรอโอ้โห เข้าโหมดย่องครับ เดี๋ยวนะฮะขอเรียนรู้หน่อยครับต้องบอกว่าเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ คือผมต้องทำอะไร หาอาวุธปะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับเผื่อมีอาวุธมันเป็น PVP อะครับมันน่าจะมีอาวุธนะ จึ๊ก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  อันนี้คือผู้เล่นเข้ามาสร้างด่านไว้ฮะ เก่งจังเลย โอ้ สุดยอดเลยฮะ นี่คือเมืองในฝันเลยนะฮะ อ๋อทำลายด้วยครับเฮ้ยเราจะไปทำลายของเขาทำไมอ่ะ ไม่เอาครับไม่ทำลายครับ สวยดี โอ้ยมีดอกไม้ด้วย แอบกระตุกนะครับเนี่ยของผมก็กระตุกนะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอากดผิดกดผิด ไปครับไปครับไปไหนดีครับ นี่หรอ เฮ้ย อยากบวกว่ามังกรเฮ้ยบินได้ครับ โอ้เราไปตีเขาเฉยเลยนะครับ วู้ วู้ผมจะบินแล้วฮะโอ้ ว้าว ทำไมเราบินได้แค่นี้เอง ผมว่าเราน่าจะพุ่งไปตรงนู้นดีกว่าฮะ ไปเลยลิซาดอน ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอ้ มีขี่มังกรด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูอันอื่นกันต่อครับเรานี่ผมเล่นไม่เป็นต้องขออภัยนะ อ๋อนี่เป็นหน้าหลักนะครับมีเริ่มเกมมีฮอลออนไลน์มีการสร้างสรรค์แล้วก็มีสวนโอ้โห ลองดูเริ่มเกมดิ สร้างโลกใหม่ ผจญภัยสร้างสรรค์ เดี๋ยวลองสร้างสรรค์ก่อนแล้วกันนะครับ มันเป็นเกมที่เหมือนไว้เราอ๋อเหมือน Minecraft นั่นเองโอ้ แจ๋วเลยนะฮะเกมนี้ น่ารักดี ทำไงนี่หิน อ๋อนี่คือหิน นี่ก็คือหินอันที่สองอันนี้ก็เป็นก้อนหินก้อนดิน อันนี้เป็นดินเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ทำไมวางที่หนึ่งมันไปที่หนึ่งเอ๊ะ มันบั๊กหรือผมบั๊กหรืออะไรเนี่ย โอ้ยอย่างงี้ ใครจะไปสร้างถูก นั่น เอ๊ะมันบั๊กหรือครับหรืออะไร เป็นการอันนี้เป็นการสร้างเมืองเดี๋ยวเราลองไปดูผจญภัยดีกว่าครับ ผมเลือกแบบผจญภัยมาแล้วต้อนรับสู่โหมดเอาชีวิตรอดพยายามให้เต็มที่เพื่ออยู่รอด วิธีการรวบรวมกดค้างนะครับวิธีการสร้างกดคลิกวิธีการโจมตีกด โอเค น่าจะอ๋อ โหย หาอาหารก่อนหาอาหารก่อน ฟาร์มก่อนเลยครับฟาร์ม โชคชัยก่อนเลยไกลไกลไกล จึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าให้จึ๊กเข้าให้ไหนวะไหนวะ โอ้ยอย่าวิ่งไวดิ จึ๊ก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 โอ้ย ปล่อยเข้าไปดีกว่าครับอันนี้เป็นคบเพลิงคบไฟ จุดเลย อ๋อ โอเค หมวกหนัง อ๋อก็เหมือนเป็นการสร้างเมืองพูดคุยกับเพื่อนได้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ โหอย่างแจ๋วอะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ มีจินตนาการอะไรนะมันต้อง โอ้ อ๋อฉันอ๋อมี quest อยู่ด้านขวานะครับฉันต้องการหินเก็บหินบนพื้นมาหนึ่งก้อน อ๋อผมเพิ่งเห็นเดี๋ยวนะ หินหินใจหิน อ๋อกดค้างนะครับ นี่ก็เอ้าผิดน้องชายแนะนำมานะครับเกมนี้ โอเค รับท่อนไม้จากใบไม้วัสดุเพิ่มเติม โอ้มีเสียงเพลงแบบ เพลินๆด้วยนะ ได้แล้วได้แล้ว เปิดกระเป๋าเป้เพื่อทำขวานหิน เปิดกระเป๋าเป้เพื่อทำนี่ไงครับขวานหินอยู่ไหน ไก่ไก่ไก่ ขาดท่อนไม้กับหินมีคมอีกอย่างละ2ก้อนโอเคได้ดิ อืม ก็เล่นเพลินๆนะเล่นเพลินๆนะ ใช้ได้เลยครับเกมนี้ เดี๋ยวเราคราฟก่อนคราฟของก่อน ก๊อกก๊อกก๊อกเอ้า ขาดหินนิดนึง โอเค ครับจ้า หินมีคมด้วยฮะเอ้า หินอะไรมีคมวะ เก็บหินธรรมดาก็ต้องเป็นหินมีคมด้วยใช่ไหม โหแมปกว้างมากเลยอะ อันนี้อะไรอะไหโบราณ เอ้า ตีซะแตกเลย <laughs> น่ากลัวว่ะหมาตาเขียวด้วยเฮ้ย อะไรวะ เหมือนจะโดนมันตีเลย อย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่ไงหินมีคม เฮ้ยมันตีเราป่ะเฮ้ยมันกัดไก่ โอ้ยอย่างโหด อย่างโหดอย่างโหดเดี๋ยวหาอาวุธก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคโอ้เก็บ quest ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเออดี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  ดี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 ไหมทำไม เอ้า เอ้ย <laughs> เอ้ยกินด้วยกินด้วยจะกินหมาจะกินหมาไก่ไม่กินจะกินหมา กินหมามาดิมาดิ เอามาปะล่ะ หมาป่าหมาป่าว่าเจ้าเล่ห์นี่หว่าโอ้ย ทำไงวะ ฟันแบบดิจิตอลมาดิมาดิ โดนต้องโดนเข้าไปสัก หนึ่งดอกโอ้ยเดี๋ยวมาดิมาดิโอ้โห ล่ามอนครับเก็บเวลเอ้ย มาดิมาดิ ดองโอ้โหฟันไม่ค่อยโดนนะเดี๋ยวก่อน โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูอันอื่นกันบ้างนะครับ นี่ผมกดเข้ามาดูการสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวนะ อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับผมพวกนี้คนเขาสร้างมาเอง อย่างโหดเลยนะฮะ ผมขอออนไลน์เล่นกับคนอื่นอีกสักรอบนึงนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเมื่อกี้เขาชวนเหรอ มัน KFC ด้วยฮะไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ อ้าวห้องเต็มฮะอ๋อเขามีจำกัดคนไว้ด้วยนะครับ อ้าวหายไปไหนละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไงฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมนะลิงก์เกมใต้คลิปวิดีโอโหลดมาสร้างเมืองกันได้เลย นะครับเป็นเกมที่ เล่นง่ายๆเปิดโลกนะครับเกมนี้ ทำอะไรก็ได้อิสระโคตรๆ <laughs> โอเคสวัสดีครับ